อืม เราควรย้ายไปก่อนที่เขาจะทำลายประตูนั้น
โอเคไป นี่คือ chapter ที่2นะฮะผมอาจจะแบ่งคลิปนะฮะเพื่อจะได้ไม่ยาวเกินไป <laughs> อันนี้
ผีมันแค่ jump scare
โอ้โอ้ <coughs> อุ้ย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 ไปไหนแล้ว
นั่นไง
ว่าจะดูชัดๆ
มันไปแล้ว
<laughs> นี่เราต้องหยุดอะ
คือเราต้อง อันนี้เราล่อไฟผีมันก็จะมาปิดไฟมันไม่ชอบไฟ
อ๋อมันไม่ชอบไฟ โอ้โอ้อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
นาฬิกาเอ๊ะเข็มทิศ
อ๋อนี่เป็นของปู่ของฉันเป็นเข็มทิศ อู้มีอันนี้
ชั้นสอง
คือที่หลบเรา
อ๋อนี่ที่หลบ
ใช่
จะรอดไหมเนี่ยที่หลบ
มันจะมีอยู่หลายบ้านให้เราหลบอ่ะ
<laughs> ประตูก็ไม่มี
แล้วมันก็จะมีของแยกกัน ประตูก็ไม่มีใช่ นั้น
แล้วผีมันไม่ตามเข้ามาเหรอประตูไม่มี
มันเริ่มแล้วหรือเอาอะไรพี่
น้องน้องเข้าไปได้นะในเนี้ย เอาไม่เจออะไรเลยเหรอ
อ่าไม่เจอ
เอ้าพี่โดนหลอกไปแล้วเมื่อกี้
คือบ้านหลังใหญ่อะมันก็จะเดินเข้ามาได้พี่ไอตัวผีอะบ้านหลังใหญ่ๆจะเข้าได้แต่ถ้าบ้านเล็กเข้าไม่ได้ วิ่งได้ด้วยนะพี่ก
อ๋อวิ่งได้ด้วย
ดวิ่ง
อ้าว
วิ่งผีได้ นั่นไงโดนอีกแล้วพี่หนูยังไม่ทันได้เข้าเลย
ทำไมน้องไม่โดนอะไรเลยอะ <laughs>
หนู หนู หนูไม่โดนอะไรเลยแต่พี่โดน
นี่ไงโบสถ์ โอ้รถ
ถ้าเราไปถึงจุด รถแล้วอ่ะมันก็จะ ขึ้นว่า
น้องเสียงหาย
นั่น ฮัลโหล
โอเคโอเค
ได้ยินหรอปะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หาชิ้นส่วนแล้ว
หาชิ้นส่วนมาซ่อมรถ
ตอนนี้คือผีไล่แล้วพี่
ผีไล่แล้วเหรอ
มา
โอ้
แล้วเสียง
น้องเสียงกระตุก <laughs> น้อง
แต่
พี่น้อง moonwalk อยู่ น้อง น้องเดินถอยหลัง โอ้แย่แล้ว โอเค
เสียงตอกแต่มาแล้วพี่
อ๋อ
ขอแพง
น้องว้าไปไหนแล้ว อุ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วแอบในโบสถ์แล้วกันเข้ามาในโบสถ์นี่ปลอดภัย ผีมันกลัวโบสถ์ ใช่ไหม อ๋อน้องจุดไฟล่อมันเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้หนูจุดไฟล่อมันพี่
ผีมันจะมาเหรอ
มันไม่ชอบไฟอาจจะล่อมัน
โอ้โหโอ้
ดูนะพี่ เดินมาได้นี่ไง
อุ้ยน่ากลัว
แล้วก็จะมาปิดไฟเราต้องล่อแล้วเราก็ต้องเก็บของด้วยพี่ล่อเก็บของ
อ๋อ
ถ้าผีมันอยู่ไหนเราก็ต้องไปล่อมัน
เอ้าน้องหลุดเอ้า เหลือผมคนเดียว
อ่าฮัลโหลพี่ เน็ตไหม
อ๋อน้องยังอยู่ใน Discord นะฮะ ไม่แล้วน้องเข้าตามมาได้ไหมอ๋อเข้าตามได้โอเค
ก็ตามได้ค่ะพี่ไม่เป็นไร ถ้าคนไหนไม่ตายก่อนถ้าคนไหนไม่หลุดไม่ได้
โอเคตอนนี้พี่ตายแล้วล่ะ <laughs> ตาย
เสียง
โอ้หลังนี้ก็ไม่มีเหรอ
ดูข้างบนก่อนพี่
อ๋อนี่ไงชิ้นหนึ่ง เจอละ
เดี๋ยวแล้วต้องเอาไปใส่บนรถเลยพี่
Spark Port เราเก็บทีเดียวค่อยไปใส่เลยได้ไหม
อืมมันก็ได้อยู่นะพี่ เออเปิดยังไม่ได้ประตูเหล็ก
อุ๊ย
อืมตาแดงตาแดงแปลว่าผีมาพี่ เข้าบ้านก่อนพี่ วิ่ง วิ่ง
โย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 ่ stamina หมด
เรียบร้อย หนูก็จะตายตามไปเอื้อ
เอาตายหมดเลย
ตายคู่ เออแล้วไก่มีอะไรไหมอ่ะ
มีนี่ไงวิ่งตามมาแล้วตัวหนึ่ง
มีขึ้นบันไดด้วย ไปดูชั้นโอ้ย เนี่ย
อุ้ย jump scare jump scare
ผี ตามสแกร์ ตกใจซ้ำสแกร์ข้างบนมันอยู่บนหลังเนี่ยพี่
เออ โอ้นี่ไงชิ้นหนึ่ง
นี่ไงของ หนูเก็บแล้วพี่
คาคีกุญแจรถ
กุญแจรถ
โอเค
ขาดอยู่พี่ ต้องไปโบสถ์หลังโบสถ์อะพี่ถ้าจะใส่ของ
โอเคพี่เอาของมาใส่
อ๋อหนูเจอน้ำมันรถแล้ว
โอเค
ฉันพบเชื้อเพลิง สามอย่างใช่ไหมทั้งหมด
ใช่ตอนนี้เราได้มา3แล้วก็ผีมาแล้ว
หนูล่อผีให้แล้วกัน หนูล่อผีให้แล้วเปิดไฟ
ยุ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 โอ้ยเกือบ
เกือบตายแล้วไม่ล่ะพี่
<laughs> มันไม่เจอเลยจริงๆนะเนี่ย
ของมันหายากพี่เอาจริง
โอ้ยเจอชิ้นหนึ่ง
เจอแล้วเหรอ
โอ้โหโดน jump scare
เรียบร้อยเหลือกี่ชีวิตแล้วนั่นพี่
ไม่ตายโดน jump scare เฉย ได้ล้อรถ
อ๋อจำสแกร์
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละมีของอยู่
อุ้ยตรงนี้มีบ้านแปลกๆไม่เคยเข้ามา อาจจะมี
ถ้าบ้านแปลกๆไม่เคยเข้ามามันน่าจะมีของ
เฮ้ยมี แบตเตอรี่ พี่ว่าครบแล้วเปล่าเนี่ย
เรา เอาใส่เลยพี่หนูหาไม่เจอ
เฮ้ยชิ้นสุดท้ายแล้วนี่ เฮ้ยอีก2ชิ้นกำลังใส่อยู่
สองชิ้นเหรอพี่
ครบแล้วครบแล้วกำลังใส่
ครบแล้วใช่ไหม
ใช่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 โอเครถสตาร์ทแล้วน้อง
หาทางที่เปิดสะพาน
ต้องไปกดปุ่มเหรอ
หาทางที่จะเปิดสะพานใช่ต้องไปกดปุ่มพี่
โอ้โหทำไมไม่กดแต่แรกโอเคพี่ถึงปุ่มแล้ว
ได้สิ กดเลยพี่
ดึง
ดึงคันโยก
อื้อ
เออ ทางไงเจ้า
อ้า
ทางไหน เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วโดนกินแล้ว
ต้องกลับไปทางสะพาน วิ่งเลยละกัน
<laughs> นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่ เฮ้ยมันตาม
อืมหนูตาย
โอเคพี่แอบตรงนี้มันไม่น่าจะเห็น อาจจะต้องไปเปิดใหม่เดี๋ยวพี่ลองไปดู อุ้ยมันไล่
หนูล่อเอาไว้ให้แล้วพี่ไม่ต้องห่วง
โอ้ โดน
โดนเหรอ
เออมันทางตันพอดี
เราต้องเปิดสะพานให้ได้ก่อนนะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเปิดสะพานเนี่ย
รถเราอยู่นี่รถเราอยู่นี่
แรกเลยมาเปิด
เปิดสะพานพี่
อื้อ รอให้สะพานตก
รอให้สะพานตกลงมา พี่ไปหาที่หลบก่อนเถอะ
ใช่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  หลังนี้ล่ะ
หลบด้วยคน หลังนี้เลย
<laughs>
ต้องรอสะพานตกลงมาอีก เอาแหละจะตกลงมาหรือยัง
เสียงเกมโคตรดัง <laughs> ลงแล้วไหมอ่ะ
ต้องดูก่อนว่าขึ้นรถได้ยัง ยัง ขึ้นรถไม่ได้ ไปดูหน่อย นี่ไงลงมาแล้วพี่
โอเค เราเดินไปเลยนะขึ้นรถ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 
ขึ้นรถขึ้นรถ
อ
กดื
อ อือ
กำลังรอผู้เล่นคนอื่น
โอ้ พี่กดแล้วพี่กดแล้วพี่กดแล้ว
ขึ้นรถแล้ว โอเคขึ้นรถไปแล้ว
อืม โอ้จบแล้วเหรอ
จึงต่อไป chapter 3
เอามี chapter 3อีกเหรอโอ้โหมี3 chapter เลยทีเดียวเชียว เราขับรถแล้วทำไมมันถึงมี chapter 3ล่ะ เราขับหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคอะเดี๋ยวกล่าวลาท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้ะ
เดี๋ยวอีกสอง chapter